สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง เบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามานะครับซึ่งมันก็แบบเป็นอะไรที่แปลกมากเพื่อนๆปกติอะเว้นวันอังคารนะครับ จะเป็นเว้นจี้ใช่ไหมเมื่อวานอะเว้นก็ไม่เข้าพอมาเป็นวันพุธนะครับจี้ก็ไม่เข้าอีกนะครับเพื่อนๆก็เป็นอ่าหลายๆคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะจี้ไม่เข้าแล้วทำไมมันมีแบบโชว์เป็นจี้ dark มานะครับก็เป็นเหมือน spoil นะครับว่าจี้อ่ะจะเข้าวันศุกร์นะครับส่วนวันเนี้ย เป็น อ่า Pick Up นะครับนะอืม อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะครับ จริงๆอ่ะร้านค้าลึกลับอ่ะมันมาสองรอบแล้วนะเพื่อนๆรอบแรกเป็น เอ่อรู้สึกเหมือนจะกุญแจมาขายนะครับ สุ่ม สามถึงสิบ ชิ้นในราคา หกสิบเก้า บาท เอ้ย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่าแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ทำเว้นอยู่แล้วนะครับอ่าตัวละครในอีเวนต์มันก็มีค่อนข้างที่จะหมดทุกตัวแล้วนะ <coughs> อ่าผมก็เลยซื้อเป็นร้านค้าลึกลับอันที่สองมานะครับเป็น สองพัน เพชรบวกด้วย อ่าแพ็ค Pick Up คูณสามนะครับ อ่าบวกสามคูณหนึ่งในราคาหกสิบเก้า บาทก็ซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นร้านค้า flash sale นะครับก็เป็น แพ็ค super premium นะครับ Pick Up คูณหนึ่ง แล้วก็ได้โบนัสอีกหนึ่งก็คือหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสามสิบห้าบาทคนที่จะทำอีเวนต์นะเพื่อนๆคุ้มนะครับคุ้มนะไม่ใช่ไม่คุ้มนะครับ ถ้าตีเป็นเพชรก็เป็นเพชรเกือบ สองพัน เลยนะครับนะสองแพ็คนี้ อ่ะโอเคครับ สำหรับ อีเวนต์วันนี้นะครับก็เป็นตัวละครสุดแกร่งกลับมาแล้วนะครับมาในรูปแบบ แพ็กการ์ด super premium Pick Up นะครับก็ มาเป็นแพ็คสามร้อยห้าสิบอุ้ยแต่ก่อนมันเป็นแพ็คสามร้อยนี่เพื่อนๆเหมือนแพงขึ้นห้าสิบเพชรนะเนี่ย อ่าก็เป็นแพ็คสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นแพ็คเก้าร้อยนะ อ่าโอเค แล้วก็ มาดูว่ามีการ์ดตัวละครอะไรกลับมาเลยหลังบ้างเนาะ อ่าตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะพาร์ท โอเคนะครับเป็นการ์ดตัวละครกลับมาแล้วนะครับเป็นการ์ดตัวละครสุดแกร่งมาดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะ อ่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือ พ่อหนุ่มยอมลานะครับ อ่าเป็นยอมลานะครับ แล้วก็ เกรต้านะ มีตามมาด้วยแจวอนนะครับตามมาด้วยคิมุนนะครับตามมาด้วยน้องพริ้วนะครับแล้วก็ตำนานไก่ทองนะครับอ่าไก่ทองนี่มาบ่อยนะ แล้วก็ไกอา แล้วก็ฮารายองครับ อ่าแล้วก็มีที่มาเลหลัง อีกนะครับเป็นตัวละคร อีโว นะ อี โว Aquabel นะครับ ใช่ไหม อ่ะ Aquabel แล้วก็ โอมินี่ยังมานาโอมินี่ยังมาอยู่เหรอ นาโอมินะครับ ป้าเมียนนะแล้วก็บาริมีแกะนะครับแล้วก็ อาชานะครับซึ่ง ถ้าต่ำจากฮารายองลงมาเพื่อนก็คือเล่นไม่ได้แล้วนะอืม เล่นไม่ได้แล้วนะครับถ้าจะให้ดีก็ ทำ ข้างบนไปเถอะนะครับนะเนี่ยถ้าจะให้แนะนำเลยที่สามารถอยู่ในเมตายาวๆก็คือยอมลาเกรต้า เจวอน คิมุน พิว นะครับอ่ะ ประมาณห้าตัวข้างบนเนี่ย เล่นได้หมดเลยนะครับ ใครอยากได้สายวิกเก่งๆก็แนะนำให้พิวเลยนะครับใครอยากได้สายโจมตีหนักๆก็ยอมลานะครับแค่นั้นเลย อ่ะโอเค ก็จะต้องตามหากุญแจเพื่อนๆตามที่เขาบอกกันเนาะยอมลาเกต้า ก็ใช้ยี่สิบกุญแจนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ตามลงมาสิบแปดกุญแจนะ อ่าสิบแปดกุญแจแล้วก็มีไกอากับฮารายองสิบห้ากุญแจ ที่เหลือก็สิบสามกุญแจนะ โอเคตรงนี้จะเป็น กล่องแบบเลือก อัญมณี costume นะครับเหมือนเหมือนว่าในการสุ่มแพ็คอ่ะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออกไอ้การ์ด S ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาแลก costume ต่างๆนะครับเป็นการ์ดตัวละครในอีเวนต์นะ อ่าแล้วก็สะสมครบห้าสิบกุญแจก็สามารถมาเลือก costume ได้เลย โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นท้าทายนะครับโอกาสรับจี้เครื่องรางสุดแกร่งใหม่ล่าสุดในราคาเพียง อ่าหนึ่ง ดอลลาร์นะครับก็มี ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอกาสนะเป็น paint board นะครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาต อ่านก่อน อ่าเป็น paint board copy นะครับก็มีความสามารถก๊อปเมืองเมืองผุดนะครับแล้วก็ทาสีแล้วก็กันวิกด้วยหนึ่งครั้งนะผมไปอ่านมาแล้วอยากได้มากเอามาไว้เล่นกับสายวิกนะเพื่อนๆอ่าก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็เราก็รอทำเลหลังหรือไม่ก็รอทำ dark ก็ได้นะผมว่าชิ้นนี้อืม โอเค แล้วก็มีจี้เครื่องราง dark นะครับอ่าจี้เครื่องราง dark มาด้วย อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อันนี้คือเป็นอีเวนต์ปิดจี้นะครับคือจี้อ่ะมันจะมาวันศุกร์นะเพื่อนนะแต่ผมก็จะรีวิวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันศุกร์ก็จะเป็นเป็นคลิปสุ่มอย่างเดียวเนาะโอเคนะคืออีเวนต์วันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ทำอีเวนต์การ์ดนะครับเพราะว่าด้วยความที่เรามีเกือบหมดแล้วส่วนวันศุกร์อ่ะเป็นเวนจี้ซึ่งจี้ที่ผมอยากได้ มาพอดีนะเพื่อนมันก็เป็นจี้ dark ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นอีเวนต์ปิดจี้นะครับปิดจี้ก็รับไปเลยตามนี้นะครับสามร้อยเพชรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีจี้ไหนกันบ้างนะครับอ่ะจี้แรกนะครับ เป็นจี้ใหม่นะอ่ะเป็นจี้ใหม่ทั้งหมดห้าจี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจี้ใหม่ก่อนนะครับจี้ใหม่ห้าจี้ก็คือเป็น dark บัตรเชิญหลุม Dark บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบนะครับ ก็เป็นบัตรเชิญ กุหลาบต้องสาบนะ อันนี้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ผมว่าผมจะทำชิ้นนี้นะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็มี Dark หมวก Discharge นะครับอ่าใครที่ยังไม่มีหมวก Discharge เลยนะครับ ก็ ทำ Dark ได้นะ ส่วนคนที่มีแล้วผมว่าก็ไม่ได้จำเป็นนะเพื่อนๆ เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับ อ่าแล้วก็คนที่จะปิดยอมลานะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตรงนี้เลย Dark อ่าโดน Copy Super Dimension นะครับ ซึ่งผมมีเวอร์ชันธรรมดาและส่วน Dark ผมก็จะไม่ได้ทำนะครับนะ อ่าเราประหยัดเพชรนะ เอาไปทำชิ้นอื่นดีกว่า มันเปอร์เซ็นต์มัน มันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งรู้สึกนะครับ นี่เลยชิ้นที่ผมอยากได้นะครับ Dark รองเท้านินจาก๊อปปี้อยากได้มาก ซึ่งตอนอีเวนท์ที่มันมาให้ผมแบบเอาเพชรกดเอาอะเพื่อนๆกดไม่ทันเขานะครับ ก็เลยแบบอ่ะมาในรูปแบบ Dark ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องทำอ่ะ อย่างน้อยๆนะครับ ต้องได้ชิ้นนี้นะครับนะ วันศุกร์นะ สำหรับผมนะครับ แล้วก็มีอ่า Dark โดนัทใหม่ ซึ่งผมไปดูเปอร์เซ็นต์แล้ว ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่เพิ่มเลยเพื่อนๆผมงงมาก มัน ผมไม่แน่ใจว่าอันเก่ามันเป็น สี่สิบ มั้ง แต่อันเนี้ยอันใหม่มันเป็น สี่สิบห้า หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ จริงๆมันควรเป็น ห้าสิบ ได้แล้วนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับนะ เออ อ่า แล้วก็มีจี้มาเลยหลังนะครับ มี Dark เรือ อวกาศโล่นะครับ อ่า แล้วก็มี Dark หุ่นไล่กา นะครับ หมัดหุ่นไล่กานะ แล้วก็มี Dark แพ็ค Double Wing ใครที่จะปิดพริ้วนะ ผมว่าอีเวนต์เนี้ยหนึ่งเลยที่ต้องทำนะครับ แพ็ค Double Wing แล้วก็ นี่นะครับ รองเท้านินจาก๊อปปี้ต้องมีนะครับนะ ไม่เช่นนั้นนะ คุณจะเล่นยากมากนะผิว และที่สำคัญผิวต้องเติมคอร์สด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจี้ที่กลับมาเรียหลังนะครับ Dark หมัด Power แมวเหมียวนะครับ แล้วก็สุดฮอตของเรานะครับ Dark คอร์สราชาที่ถูกในประเทศอันนี้ก็ god มากนะครับสำหรับคนที่จะปิด แจวอนนะครับ ห้ามพลาดอ่าแจวอนที่ต้องใช้นะครับ มีชิ้นนี้ แล้วก็มีชิ้นนี้นะ นะครับ ส่วนขี้มุน ขี้มุนเหรอ ที่เห็นเห็นใช้ได้กับขี้มุนก็น่าจะเป็นนี้แหละ หมวก อ่า แล้วอันนี้หมัดมันมีถอยหน้าหลังแล้วเนาะอ่า แล้วก็ ขี้มุน หลุมดำอ่าหลุมดำก็ได้นะครับขี้มุนหลุมดำก็ได้นะอืม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดอีกทีนึงใน วันศุกร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะอันนี้ก็แบบรีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันโดยรวมภาพรวมของอีเวนต์นะครับวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตัวละคร อ่าแจกฟรีนะครับก็เลยอีกหนึ่งตัวนะ ก็น่าจะมา อืม น่าจะมา ผมไม่แน่ใจอะว่าจะมาวันไหนอะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะ น่าจะให้สุ่มเอาไหม ผมว่าตัวสุดท้ายอะได้สุ่มแหละ แล้วก็เป็นอีเวนต์ เก็บสะสมนะครับ สะสม อ่า บอลทองนะครับ ครบ แปด ชิ้นนะครับ รับ หนึ่งพัน เพชร ห้า ชิ้น รับ ห้าร้อย เพชรนะครับ สาม ชิ้นรับ สามร้อย สอง ชิ้นรับ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งบอลทองก็จะหาได้จาก รางวัล น่าจะเป็นรางวัลล็อกอินแหละเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะครับนะ อ่า แล้วก็เป็นกิจกรรมเล่นนะครับ LINE Tourism อ่า Triple Color นะครับ ก็ รับ อ่า แพ็คพรีเมียมด้วยนะครับ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีเวนต์ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันบ้างว่ามีอะไรมาขายเนาะ อ่า เราไปดูร้านค้าพิเศษกัน อ่า ร้านค้าตัวละครกันก่อนนะครับ ก็เป็นแพ็คนั่นแหละนะ ใครที่ไม่ปิดอ่ะเพื่อนก็มาเติมได้นะ ซึ่งมันแพงมากนะครับ ผมไม่แนะนำนะ ถ้าไม่มีเพชรจริงๆ อีเวนต์นี้ควรข้ามนะครับ มันเป็นอีเวนต์ถลุงเพชรอ่ะเพื่อนๆ ข้ามรอไปทำจี้ dark ดีกว่านะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะ ใครที่มีตัวละครแบบ อ่า ใครที่ทำไนกี้ไปแล้วอ่ะ รอข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปทำจี้ dark ดีกว่า โอเคเนาะ อ่า มาเป็นร้านค้าพิเศษบ้างนะครับ ก็มี background มาขายนะครับ background พื้นหลังล็อบบี้ พระจันทร์นะครับ อ่า พระจันทร์กับเมฆนะ แล้วก็ มี เฟรมมาขายด้วยนะครับ เป็นเฟรม เสี่ยจื้อนะครับ อืม น่าจะเอามาต้อนรับยอมลาแหละเพื่อนๆ แบบ ผมว่าคนน่าจะทำยอมลากันนะเว้นนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีจี้มั้งรู้สึกนะครับเพื่อนๆ รับไอเทม ที่สุด เอ่อ ตั๋วภารกิจยอมลา อ๋อ ผมคิดว่านะ ถ้าซื้อตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเอาไปเป็นทำภารกิจ เพื่อที่จะรับจี้ฟรีมั้งรู้สึก อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ แล้วก็มี อ่า แสงตำนานนะครับ แล้วก็ costume ซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูดีนะ แพ็คเนี้ยผมซื้อไปแล้วนะ อย่างละแพ็คนะครับ ผมซื้อให้น้องยอมลานั่นเองนะ ผมเติมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเลือกกันนะครับ ว่าเราจะเอาคอร์สไหนเนาะ อ่า อันนี้เป็น costume แล้วก็ตำนานนะครับ ซึ่งตำนาน อ่า ยอมลานะผมมีเป็นเวอร์ชั่น อี โว เฉยๆนะครับ พอ มาอีเวนต์นี้ อ่า น้องมาในอีเวนต์ ผมก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าจะทำตำนานแล้วก็คอร์สให้น้อง ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมกันในคลิปนี้เลย อ่ะ อัตราการสุ่มนะครับนะ อัตราการสุ่มแพ็คซูเปอร์พรีเมียมนะครับ การการ์ดแลกเปลี่ยนอัญมณี costume โอ้โห เอส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ น้อยมากอ่ะเพื่อนๆ อย่าไปคาดหวังกับมันเลย ผมว่าซื้อเอาดีกว่านะครับ ตัวละครระดับ S นะครับ ห้าสิบหกจุดเก้าเก้าเก้า นะ แล้วก็ตัวละครระดับ S บวกธรรมดานะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ในบรรดาการ์ดตัวละคร S บวก มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ตัวละครระดับ Evo จะปรากฏขึ้นนะครับ ซึ่ง Evo ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็เปอร์เซ็นต์กุญแจก็ประมาณนี้นะ อ๋อ อันนี้เปอร์เซ็นต์กุญแจที่มันมาตอนไอ อ่า ร้านค้าลึกลับรอบแรกอ่ะเพื่อนๆนี่ เนาะ แล้วก็มีกล่องสุ่มแสงแห่งตำนานนะครับ เป็นตัวละคร อ่า ที่มีระดับตำนานนะนะ ก็ไปเลือกได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะ อ่า โอเค อ่า ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ วัตถุดิบ อ่า น้ำยาหัวใจนะครับ เอาไว้อัพตัวละครที่เขาแจกมาเนาะ ส่วนเฟรมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ก็มีเฟรมยอมลานั่นแหละเข้ามานะ อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะ อ่า นี่ไงเพื่อนๆ คือเราจะต้องซื้อตรงนั้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เพื่อที่จะนำมา อ่า แลกนะครับ อ่า แลกเป็น ยอมลาสุดน่ารัก เป็นปืนกักขังอ่ะเพื่อนๆ ความสามารถตัวนี้มันเป็น ขังกงแล้วก็หลุมดำนะครับ ก็เห็นเขาเอามาเล่นกับยอมลาเยอะมากนะครับนะ โอกาส ขังกง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม ซึ่งผมก็สองจิตสองใจนะ อยากทำอยู่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะได้ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจะได้หนึ่ง จี นะครับ แล้วก็จะได้ ห้าร้อย เพชร ห้าร้อย เพชร เป็น หนึ่งพัน เพชร แล้วก็ได้แพ็คตรงนี้อีก อีกสองแพ็ค โอ้ คุ้มนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คุ้มอยู่นะ ได้จี้ด้วยนะครับ ซึ่งจี้เนี่ย ปืนกักขังหลุมดำอ่ะ ผมว่ามันได้เท่ากับ dark เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูจี้ก่อนนะครับ ไปดูจี้ที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตไปดูจี้ก่อนเนาะ อ่า จี้ใหม่นะครับ เนี่ยครับ จี้ตรงนี้นะ อ่า จี้ตัวนี้นะครับนะ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กักขังคุก อ่า เดี๋ยวผมไปดู ปืนกักขังเวอร์ชัน dark นะครับ ผมอยากรู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ ไหนอะ ต้องพิมพ์ไหม ปืนกักขังหลุมดำใช่ไหม มานานหรือยังวะ ที่ปืนกักขังหลุมดำ อ่ะ ตรงนี้นะ อ๋อ ปืนกักขังหลุมดำเหมือนเพื่อน เปอร์เซ็นต์ขังคุกกับมันเท่ากับจี้ที่จะต้องซื้อเอา แล้วก็ส่วนเปอร์เซ็นต์ติดตั้งหลุมดำอ่ะ อันนั้นมันแปดสิบ อันนี้มันแปดสิบห้านะ dark จะเยอะกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกักขังหลุมดำเท่ากัน ผมว่าโอเคเลย ไปซื้อตรงนั้นเถอะนะครับนะ คนที่ปิดยอมลานะ ผมว่าผมก็น่าจะทำอยู่นะเพื่อน น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดลูกบาศก์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปติดตั้ง แล้วก็อัพน้องยอมลาให้ดูนะครับ ไปติดตั้ง costume ให้น้องนะครับ ไหนๆก็ทำคอร์สแล้วก็ตำนานให้น้องแล้วนะครับ ก็ติดตั้งให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะ อ่ะ เดี๋ยวรับลูกบาศก์ก่อนนะ เปิดลูกบาศก์ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเปิดแพ็คจากร้านค้าลึกลับกันก่อนนะครับ ตรงนี้ได้ สองพัน เพชรนะ อืม ยังไม่รับดีกว่านะครับ อ่า แพ็คตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย ได้ของดีไหม โอ้โห ได้เกรดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้กุญแจมาหนึ่งอันนะครับ ก็ อืม ก็ดีอ่ะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาแลกเลือกแสงตำนานก่อนนะครับ ดูดีนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ ดูเราต้องเลือกให้มันถูกนะครับ อ่า ผมจะเลือกเป็นตำยอมลานะครับ อ่า ยอมลารับ โอเค costume นะครับ costume นี่ก็ดูให้ดีนะ คือยอมลาเขาจะมีสามคอร์สนะครับ คอร์สแรกก็จะเป็นคอร์สเรียกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามนะ อันที่สองจะเป็นคอร์ส อ่า ยอมใดนะครับ เป็น อ่า ยิงระเบิดตามใจฉันนะครับ ส่วนอันเนี้ยนะครับ คอร์สยอมใดเนี่ยนะครับ เป็นยิงระเบิดตามใจฉันเนาะ ส่วนอัญมณี costume ยอมลา อ่า สองนะครับ จะเป็นโล่ทองนะครับ ซึ่งผมว่าเราใส่หมวกโล่ไปก็ได้นะ เปิดออกดีกว่าโล่ทองอีกนะ เผลอๆนะครับเพื่อนๆ โล่ทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนยอมใดจะปาระเบิด ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ห้าสิบห้า หรือว่า ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ นะครับ อ่ะ ผมจะเลือกเป็นคอร์สแรกนะครับ เป็นคอร์สเรียก ซึ่งเอาไว้ดักพวกที่แบบชอบ warp ดีๆ แล้วก็ตัวยอมลาเองมันก็ warp เก่งนะครับ อ่ะ ผมก็จะเลือกเป็นคอร์สนี้ละกันเนาะ อ่า โอเค เราก็รับไปเลย อ่า พอรับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องมาแลกตัวละครเปลี่ยนจาก Evo นะครับ เป็นตำนานยอมลาตรงนี้นะครับ เราก็จะแลกเปลี่ยนไปเลย อ่า พอเราได้ตัวตำนานเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาอัปเกรดน้องนะครับ อ่า เราเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ไหนเอ่ย อ่า ก็อัปเกรดไปก่อนนะครับ อัปเกรดไปก่อน ก็จะใช้วัตถุดิบแล้วกันเนาะ มีไหมล่ะ อ่า อัพไปเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรให้เราน่าสนใจในการอัพ อ่ะ ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ใส่เจาะรูไปให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใส่อัญมณีคอสตูมนะครับ อ่า อ่า เจาะรูเราใส่ไปสามนะครับ แล้วก็ S หรอ วัตถุดิบ S อันนี้น่าจะใส่ได้นะ ผมว่า เราจะอัพแค่ ยี่สิบเก้า พอนะเพื่อนๆ อ่า เราจะอัพแค่ ยี่สิบเก้า พอนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ เพราะว่าอีเวนต์มันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ อ่า วูคอง อีเวนต์หมดแล้ว ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ อ่า ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า หรือยัง อ่า ถึง ยี่สิบเก้า ลองอัพไปดูนะครับ อ่ะ โอเค ถึง ยี่สิบเก้า เปล่า ยี่สิบสี่ นะ อ่ะ โอเค เราต้องอัพเพิ่มนะครับ เราต้องอัพเพิ่ม ผมจะอัพจนถึง ยี่สิบเก้า ก็พอ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ ลองดูถึงเปล่า ยี่สิบแปด อ่ะ อีกหนึ่งชิ้น อ้าว ยี่สิบแปด ไม่ถึง ยี่สิบเก้า อีก อ่า โอเค ยี่สิบเก้า แล้ว โอเค พอเราอัพได้ ยี่สิบเก้า เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาน้องไปใส่อัญมณีคอสตูมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ยอมลาผมอยู่ไหนวะ อ่ะ ยอมลาอยู่นี่นะครับ เราก็จะติดตั้ง อ่ะ ติดตั้งเรียบร้อย เราก็จะไปใส่อัญมณีให้น้องกันนะครับ อันแรก เดี๋ยวรู้สึก อ่ะ ใส่บวกหกไปนะครับ บวกหก เดี๋ยวรู้สึกจะไปถอดคอร์สพิวด้วยนะเพื่อนๆ อืม จะไป เอ้ย จะไปถอด เสียดายไอ้รูนนะครับ รูนยกเลิกการ อันนี้ครั้งแรกอะผมเอาไปใส่ให้พิวแล้วอะ ถ้าไปถอดมันต้องได้ซ่อมแน่เลยอะผมว่านะ อืม เสียดายว่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอ่อ อ่ะใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ costume ของเรานะครับ ใส่ให้มันถูกตัวนะเพื่อนๆ โอเค เราจะใส่ให้ ตำนานยอมลานะครับ ไปแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ติดตั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง costume สำเร็จนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ น้องยอมลาของเรา ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันนะครับ โอเค ก็อัพเป็น ยี่สิบเก้า ก่อนนะ อ่ะ costume ของน้องนะครับ นี่โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกมาจากตำแหน่งของฉันนะครับ ใช้ skill ฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล อ่ะ ก็คือจะเรียกฝ่ายตรงข้ามมาที่เรายืนนะครับ แล้วก็ skill ฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่แสดงผลสักอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ คลิปยาวไหมเอ่ย น่าจะยาวแหละนะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิป คลิปน่าจะยาวแหละนะ จริงๆว่าจะมารีวิวเฉยๆ พอเออเห็นยอมลามาด้วยก็ถือโอกาสทำ costume ให้ดูเลยแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวอีเวนต์เฉยๆนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็จะเป็นการสุ่มอย่างเดียวเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ จนจบนะครับนะ พูดไม่ท่องเพื่อน พูด เหมือนแบบคือคนจัดฟันอ่ะเขาจะรู้แหละนะครับ มันจะชอบแบบพูดออกมาแล้วมันไม่ชัดนะครับ พูดไม่ท่องนะครับ ผมมาอยู่ขอนแก่นเป็นจำนวนมากเพื่อนๆ โอเค ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนอีกรอบนึงนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ